อาจารย์พอจะทราบเรื่องแล้วใช่ไหมมติกฤษฎีกาที่อาจารย์วิษณุแถลงบอก 10-0 เชียว นะฮะขณะเดียวกันมติกตรก็ 12-0 เชียวแต่เป็นมติคนละด้านกันเลยนะครับเอกฉันท์เหมือนกันนะฮะแต่ว่าคนละด้านเลยอาจารย์ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ผมว่าอ่าน ที่เขาส่งมาหรือว่าที่ถ่ายทอดมาเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันมีอะไรแตกแยกหรือแตกต่างกันเลยนี่ครับเพราะว่าที่กฤษฎีกาท่านมีข้อ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อกฎหมายโดยตรงนะฮะอยู่2ข้อนะแล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีก1ข้อ นะ ไม่ทราบว่ามันตรงกันกับที่ คุณพิสาร คุณพัชระได้รับข้อมูลมาหรือเปล่าคือข้อที่1ก็คือว่า กรณีที่จะให้ พักราชการเนี่ยนะหรือให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ย ไม่ว่าด้วยประการใดๆเนี่ย ต้องนำความกราบบังคมทูล เพื่อทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ ทางข้าราชการตำรวจเนี่ยในตำแหน่งตั้งแต่รองเนี่ยนะครับ รอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือตำแหน่งของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าจะให้พ้นจากตำแหน่งไม่ว่าด้วยประการใดๆเนี่ยต้องมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทั้งนี้ก็เป็นไปตามมาตรา140วรรค 1นะครับ
ครับ
ครับ
อันนั้นตรงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับส่วนประการที่2บอกว่ากรอบระยะเวลาที่เป็นดุลพินิจของท่านนายกเนี่ยที่จะต้องพิจารณาโดยรอบคอบเนี่ย จะมีกรอบระยะเวลา ภายในอันเหมาะสมสมควรแก่กรณีอันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะฮะ
อ่า
สองข้อเนี่ยเป็นการตอบข้อกฎหมายนะว่าเนี่ยไอ้ที่ทำไปมันถูกต้องไหมก็ต้องดูอ่ะ ก็เป็นข้อสังเกตที่ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องแล้วล่ะ
ครับ
ว่า จะต้อง นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าไม่ใช่ให้พ้นจากตำแหน่งหรือให้พักราชการไปเฉยๆ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
นะครับ เพราะว่ากฎหมายเขาระบุไว้แล้วนะตามมาตรา140วรรค 1เนี่ยว่าตำแหน่งใด จะต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พ้นนะฮะและตำแหน่งใดให้พระองค์ทรง
ครับ
รับทราบเฉยๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปตามมาตรา140อ่านแล้วมันก็ชัดเจนตรงเนี้ย
ครับ
ผมคิดว่ามันปัญหาคงจะอยู่ที่ข้อสังเกตข้อที่3แหละ
ใช่
มันไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายเลย ท่านเข้าใจไหมเขาก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่า กฤษฎีกาก็เกรงว่าเอ๊ะนี่นะ การให้ข้าราชการตำรวจเนี่ยออกจากตำแหน่งไว้ก่อนเนี่ยมันจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ ที่ไปกระทบถึงสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ครับ
เขาก็เลยมีข้อสังเกตว่าการสั่งให้ ทางข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยนะเป็นการปฏิบัติตามถ้าหากว่าเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวน ซึ่งก็คือคณะกรรมการสอบวินัยเนี่ยแหละที่เขาตั้งไว้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เขามีคำแนะนำไว้แล้วใช่หรือเปล่าล่ะผมไม่เห็นนะผมไม่ทราบนะ ถ้ามันเป็นการให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามระบบของเขาก็คือว่าต้องมีคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวน ตาม ที่กฎหมายได้เขียนเอาไว้เนี่ยนะก็คือมาตรา 120 วรรคท้ายเนี่ยนะครับ
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยย่อมทำให้การพิจารณา ที่ว่าจะกระทบสิทธิ์เนี่ย มันก็ไม่กระทบสิทธิ์ไปแล้วล่ะเพราะว่า เป็นข้อยกเว้นน่ะ
ครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยจะไปทำอะไร ให้เขามีผลกระทบไม่ได้เช่น ให้ย้ายเขาออกจากตำแหน่งให้เขาพ้นจากตำแหน่งโดยที่ไม่มีเบี้ยหวัดบำนาญอะไรต่ออะไรหรือว่ามีปัญหาทางด้านของอะไรล่ะการที่จะเลื่อนตำแหน่งอะไรเนี่ยนะในระหว่างการสอบสวนเนี่ยเขาถือว่าเป็นการกระทบสิทธิ์ทั้งนั้นแต่ถ้าหากว่าผู้ ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยให้ออกจากตำแหน่ง โดย คำแนะนำของ คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการกระทบสิทธิ์
ครับ
เพราะมันเป็นข้อยกเว้นเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า คุณไปทำซะให้ถูกต้องสิ อะไรในทำนองนี้นะฮะ
ฮะ
ไปดูอ่ะนะไปดูให้มันครบถ้วนนะตามนี้แหละนะ
ฮะ
ถ้ามันครบถ้วนตามนี้แล้วเนี่ยนะก็แล้วไปนะ ซึ่งทาง ข้อที่3เนี่ยเป็นข้อที่ทางฝ่ายของทาง คณะกรรมการกตรเนี่ยนะครับคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติเนี่ย เขา มีบางท่านก็ให้ความเห็นไว้ว่า มัน เป็นดุลพินิจของแต่ละหน่วยงานจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็สุดแล้วแต่
ครับ
เพราะมีคำสั่งของศาลปกครองนะที่ได้ให้เอาไว้ก็คือ คบ 17/2559 เนี่ย ได้ พูดไว้ว่า ไอ้เรื่องที่จะต้องปฏิบัติตามเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายแต่ถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยนะมันก็แล้วแต่ดุลพินิจนะของแต่ละหน่วยงาน สรุปแล้วก็คือว่ามันผูกพันเฉพาะข้อกฎหมาย
ฮะ
ก็หมายความว่ามันผูกพันไอ้ข้อ1ข้อ2 ไอ้ข้อ3เนี่ยมันเป็นข้อสังเกตผมก็เห็นว่าท่านมีข้อสังเกตก็ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ข้อสังเกตนั้นมันก็ชัดเจนนะว่า
ฮะ
มันไม่กระทบสิทธิ์หรอกถ้าเผื่อมันเป็นเรื่องของการให้พ้นจากตำแหน่ง หรือการให้พักราชการเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเขาด้วย
ฮะ
คือ เขาเห็นอย่างนั้นแหละคุณพัชระมาถามผมเนี่ย ไม่รู้โจ๊กจะมาล่อผมอีกด้วยหรือเปล่า ครับ นะครับ